วัสดีครับผมเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปราจีนครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเดือนเดือนกว่าๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สจรวนครับ
ก็ที่ศรีสะเกษที่เดิมเราเนาะมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างอยู่นี่ตอนนี้
ครับผม ก็มีธงน้อยคิมรวยเพชรมณีครับ
ก็คือเพื่อนเพื่อนตัวใหญ่ช่วยกันตอนนี้เราอายุ
หลายคนอยู่ครับ ยี่สิบสี่ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ไปปล่อยหกสิบสามครับสามกว่า
เรามวย มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอรุ่นพี่นะแก้วกังวาน
ครับผม ครับ
ก็เคยต่อยกันมาแล้ว
เคยต่อยกันมาแล้ว
ล่าสุดเลยป่ะ
ใช่ครับ
วันนั้นต่อยกันที่
ที่ลานเมืองครับ
แล้วผลเป็นไง
แพ้คะแนนครับ
พ่ายแพ้คะแนนพี่ก็ไปแล้วพี่ก็เป็นมวยสไตล์อะไรอ่ะ
มวยฝีมือครับมวยเตะซ้ายต่อยซ้าย
อืม แล้ววันนี้เรามาเจอไฟต์ที่สอง
ครับผม
เราวางเกมวางแผนไงดีอย่างวันนี้
ก็เหมือนเดิมครับเดินตามเดินตามสไตล์เราครับ
แล้ว อืมแล้วมีอาวุธอะไรมาเสริมไหมจากขับ
ก็มีศอกครับ
มีเพิ่มมาเนาะ
ครับ
แล้ววันนั้นเราต่อยที่เวทเท่าไหร่
ตอนนั้นต่อให้พี่เขาร้อยสามสิบสามเอ็ดครับ
วันนี้มาร้อยสามเอ็ดเท่ากัน
ครับผม
ถ้าเกิดวันนี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดีครับอากาศมัน
สบายสบายเนาะร่างกายไฟนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พอมาล้างตาพ
ครับผม
อชนะกลับคืน
ครับ
ไฟเราคุมมากี่กิโลครับ
สี่โลครับ
เราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณ
ก็หลักร้อยครับ
เราคนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับฝาก เอฟ ซี ช่วยเป็นกำลังใจให้กับเพชรรุ่งเรืองด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
เต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะขอให้โชคดีครับ